ครับสวัสดีครับพอผมคือเก่านะครับไร่สวนTPฟาร์มเกษตรกรยุคใหม่นะครับ สำหรับมื้อนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะมา แชร์ประสบการณ์นะครับ ผู้ใดที่ใส่ซัมเมอร์นะครับซัมเมอร์พวกแผงโซลาร์เซลล์นะครับ พอดีทางสวนของเฮานะครับ มีปัญหานะครับ มีเสียงหอนนะครับ มีเสียงหอนเราก็ น้ำนะครับ ไหลขึ้นมา ในปริมาณหน่อยลงนะครับ เดี๋ยวเอามาเบิ่งกันนะครับ ว่า ทางสวนนะครับพอปัญหาเราเจียจังไดนะครับเนาะเดี๋ยวผมจะพาเบิ่งนะครับ ครับนี่พี่น้อง นะครับ เป็นซัมเมอร์นะครับ เป็นปั๊มบาดาลนะครับจอไว้นะครับ พี่น้อง เอาขึ้นแท่งนะครับ พอดีทางของทางสวนนะครับ มีปัญหาคือเสียง ใส่ไปแล้วนะครับ เสียงมันหอนนะครับ เสียงมันหอนเราก็น้ำนะครับ มีความผิดปกติคือ ไหลหน่อยลงนะครับ ไหลคอยนะครับ เป็นอย่างคือหูนะครับ คือพอดี ผมต่อนะครับพี่น้องสังเกตเบื้องตรงนั้นนะครับทั้งบน เรื่องเนาะมันจะมีอยู่ สองทอพี่น้องขึ้นไปนะครับ มองท่อเขานะครับ พวกผม ตัวเป็นท่อน้ำล้นนะครับ แต่เวลาน้ำเขาผมใส่ทั้งทึ่งนะครับ ใส่ทึ่งฝาปิดนะครับ เวลาน้ำเต็มนะครับ มันก็จะ ไหลออกตรง ท่อน้ำล้นนะครับ ไหลลงมานะครับ ปกตินะครับมือหนึงนะครับน้ำจะล้นออกตรงนี้ครับท่อน้ำล้นนะครับ แบ่งไว้เป็น3ทางนะครับ จะล้นออกมาทางที่นะครับทางสวนผักนะครับ มีความผิดปกติคือเบิดมือนะครับบ่ล้นตะเกียนะครับ ก็เลยหูนะครับเนาะ ผู้ใดสิติดตั้งปั๊ม บาดาลนะครับก็ลอง เอาวิธีนี้ไปใส่เบิ่งนะครับก็ได้ผลอยู่นะครับ ตัวขึ้นไปนะครับ เอา จากซับเมิร์เท่านะครับ จากปั๊มนะครับ เขาไปทั้งฝาเลยนะครับ แล้วก็ ตัวท่อน้ำล้นออกของท่อน้ำเขานะครับ นะให้ง่ายนะครับ แล้วก็เฮ็ดเป็นท่อน้ำล้นออกมานะครับ เวลามันนี่ น้ำล้นแท่งนะครับ ว่าจะมันจังสิบ่ได้ล้นถังนะครับ แล้วก็มีอีกเทคนิคนึงนะครับ เวลากู้ซัมเมอร์นะครับ มันจะได้ง่ายเนาะ พอดีทางสวนของผมมัน ติดปัญหาตอนยกนะครับ ไอ้ตัวนี้นะครับ ตอนยกขึ้นซ่อมนะครับ พี่น้อง มันเป็นสนิมนะครับ มันขันออกยากนะครับ มันใส่มือขันมาได้ก็ได้จะไปต้องยกขึ้นทั้งชุดนะครับ พอยกขึ้นทั้งชุด แล้วมันเป็นอ่อนนะครับ มันหนักเนาะ มันอ่อนนะครับ การนี้แนะนำนะครับ ให้ใส่เป็นในท่อข้างล่างนะพี่น้อง ท่อข้างล่างนะครับ มันจะมีตัวนี้นะครับ แล้วก็ให้เขาใส่นะครับ ตัดท่อข้างล่างนะครับ ตัดตรงนี้ นะครับ เราก็ใส่ท่ออันนี้ อันนึงนะครับเราก็เป็นเกลียวตัวผู้ตัวเมียนะครับใส่ไปข้างล่างนะครับ ใกล้ๆปากท่อนี่พี่น้อง ใกล้ๆตรงปากท่อนี่นะครับ เวลาเขาถอดนะครับเขาก็ยกขึ้นมาหน่อยนึงเราเขาก็หมุนเอาตัวเล็กตัวนี้นะครับฝาปิดออก แล้วก็ เอาว่างไว้นะครับ แล้วก็ยกตะโทนท่อขึ้นนะครับเนาะ เพราะว่าโดยส่วนมากนะครับสร้างเพื่อนก็จะใส่เป็นท่อยาวเลยนะครับเนาะ ท่อยาวขึ้นมาเราก็ มายึดติดกับตัวเล็กตัวนี้นะครับอยู่ข้างล่างนะครับเนาะ แล้ววันนี้เวลาเขาดึงขึ้นมันก็จะเป็นต้องดึงขึ้นทั้งชุดนะครับ อันนี้ผมแนะนำนะครับ จากประสบการณ์ที่ ผมลือนะครับลือเราค่อนข้างที่จะประกอบยากนะครับ เพราะมันอ่อนนะครับ เพราะว่ามัน ชนนะครับ มันชนกับไป สังกะสีตัวนี้นะครับ มันเลยจะเป็นต้องโค้งนะครับ ตอนนี้ก็ทางสวนเห็ดไปแล้วนะครับนะ เกี่ยไปแล้วนะครับ มันยังสิได้เห็ดง่ายนะครับเวลาเอาลงนะครับเอาขึ้นเอาลงนะครับ ให้ยึดให้เพิ่มตัวผู้ตัวเมียอีกชุดหนึ่งนะครับยึดตรงซี่นะครับเนาะ แต่ว่าเฮามาเห็ดอยู่ตรงนี้นะครับ เกี่ยวนอกเกี่ยวในอีกตัวหนึ่งนะครับ ชุดหนึ่งนะครับ ปั๊มนะครับ ที่เฮาใส่ไปนะครับ ประมาณ 4-5 ปีนะครับ เรามันจะมี เสียงหอน อยู่ตอนแรกหอนดังแห้งนะครับ เสียงแห้งผิดปกตินะครับ ฝืนใส่นะครับ ท่านมีเวลา ซ่อมนะครับสร้างคนว่างนะครับ ใส่ได้อยู่ประมาณ2 มือนะครับ เสียงหอนคอยลงนะครับ คอยลงนึกว่าจะหายว่าแม่นนะครับน้ำบ่ไหลครับวันนี้ครับน้ำไหลคอยนะครับ อันนี้ นี่พี่น้อง อันนี้คือ ชุดที่เขาซ่อมออกมาแล้วนะครับนะพี่น้องนี่ครับ ชุดที่ซ่อมถอดออกมาเรียบร้อยนะครับ ก็จะเป็น ชุดตัว ปั๊มมันเสียนะครับ ตัวแบริ่งมันนะครับ ตัวลูกปืนนะครับ มันมีปัญหานะครับ ไอ้ลูกปืนแตกนะครับ เฮ็ดให้ปั๊มไอ้ หอนนะครับ แล้วก็ บ่มีกำลังนะครับ อันนี้ผมได้ทำการเปลี่ยนไปแล้วนะครับสำหรับลูกปืนตัวนี้นะครับ2ตัวนะครับ อันนี้เป็นปั๊ม600 วัตต์นะครับ ใส่กับแผงโซลาร์เซลล์2แผงนะครับ มันจะมีน้ำมันอยู่ในหันนะพี่น้องแนะนำอีกอันหนึ่งครับ น้ำมันใน ที่อยู่ในตัวปั๊มนะครับ ตอนผมที่ออกมานะครับ มันจะเป็นสีดำ ดำปื๊ดเด้อพี่น้อง อันนี้ ปัญหาของมันคือน้ำมันตัวนี้นะครับ เฮาบ่ฮู้ว่านะคือน้ำมันอีหยังนะครับ ผมไปศึกษาใน Google ในนั้นก็เขาเจ้าว่าเป็นน้ำมันหม้อแปลงไฟฟ้า มันหาซื้อบ่ได้นะครับ ก็เลย ใส่น้ำมันใน ไฮดรอลิกของรถไถนานะครับ พอดีมีอยู่ในสวนมีรถไถนาคู่ตานะครับ ผมก็เลยใส่น้ำมันไฮดรอลิกนะครับ ที่ลงไปไม้เทียนทั้งเบิดนะครับ เพราะว่าของเก่ามันดำนะครับ แนะนำตัวหนึ่งนะครับปั๊มที่ผมใส่เป็น600 วัตต์นะครับ จะเป็นลูกปืนเบอร์6202นะครับ จะง่ายนะครับไป ผู้ใดสิเปลี่ยนนะครับผู้ใดมีปัญหา ปั๊มใส่ประมาณ 4-5 ปีนะครับ ปั๊มตัวนี้นะครับเราก็ใส่อยู่ตลอดนะครับ มาแชร์ประสบการณ์นะครับให้ได้หูนะครับก่อน สิปล่อยมันพังนะพี่น้อง ขัดปล่อยให้พังก็ซื้อไม่นะครับ6-7 พันนะครับกับแพงอยู่นะครับ ที่ผมเปลี่ยนกับงบอยู่ประมาณ บ่เกิน400 บาทนะครับ ซื้อตัวแบริ่งแล้วก็ น้ำยา ทำความสะอาดนะครับ contact cleaner นะครับ แล้วก็จ้างเพิ่นถอดลูกปืนให้นะครับเพราะว่าบ่มีอุปกรณ์ถอดนะครับ ครับสำหรับมื้อนี้นะครับก็มาแชร์ประสบการณ์นะครับไอ้ปั้มซัมเมอร์สเท่านะครับที่มีปัญหานะครับ ผู้ใดใส่ปั้มซัมเมอร์สก็อย่าลืมนะครับพี่น้อง มีเสียงหอนมีความผิดปกติน้ำไหลคอยนะครับทางที่แดดแห้งนะครับ ตู้ control นะครับปกติเด้อพี่น้องของผมนะครับกระแสกับปกตินะครับ ล้อกับหมุนปกตินะครับแต่ว่ามีเสียงหอนนะครับ ลองเบิ่งครับ ผู้ใดซ่อมเองได้ก็ซ่อมนะครับ ราคาบ่แพงนะครับ400กว่าบาทนะครับมาถึง400นะครับ300กว่าบาทนะครับลูกปืนลูกละ50 บาท2ลูกนะครับ contact cleaner อีก100นะครับ ลองเบิ่งครับมาแชร์ประสบการณ์สำหรับมื้อนี้นะครับ น้ำมันนะครับที่ใส่เติมลงไปในปั๊มก็เป็นน้ำมันไฮดรอลิกของไอ้รถไถนาคูโบต้าเขานะครับก็ ใส่ได้ครับ ไม่มีปัญหานะครับว่ามีไอ้นี่ก็เขาเรียกว่า น้ำไฟฟ้านะครับ สำหรับมื้อนี้ขอจบคลิป นี้ไว้เพียงเท่านี้นะครับก็ อย่างไรก็ฝากเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ หลังผู้ใดสิลาออกมาจากงานนะครับให้เกษตรนะครับ ช่วงนี้ผมก็ลาออกมาได้ประมาณเกือบ10 เดือนแล้วครับอีก2 เดือนก็ครบปีแล้วเนาะ จังไดก็เป็นกำลังใจให้นี่ด้วยครับสำหรับวันนี้ขอกราบสวัสดีครับ